มาค่ะ เดี๋ยวรุ้งพาชมด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็รอบคันกันไปเลยนะคะ คันนี้ใส่ยาง BF มานะคะ จะให้ดูความแตกต่างนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ใครชอบยาง BF ใส่ ใครชอบยางซูแม็กก็ใส่ ใครชอบแบบโตโยไทก็ใส่นะคะ จัดให้ได้หมดเลยนะคะ แต่เรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Everest อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะคะ เพิ่มแพ็กเกจอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวลุงจะพามาชมว่า 58,000 นะคะ58,000 มันจะคุ้มค่าคุ้มราคามากมายเพียงใดนะคะ หลายคนแบบรอรถนานจังเลยคิวมันเยอะนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะคะ มาดูเลยค่ะ มัวแต่โม้อะด้านหน้านะคะ ไฟเป็น C clamp ค่ะจากโรงงานเลยนะคะ เป็น multi reflector นะคะ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวอยู่ในโครมทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนไฟ Daytime Running Light ที่ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นไฟสีขาวนะคะ LED เลยนะคะ หน้าตาโฉมหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟ C clamp ของเรา ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นกระจังด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็ชูนะคะ ให้แบบว่าเป็นความเขาเรียกอะไรนะสปอร์ตมากขึ้นเห็นไหมคะ กระจังดำนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งสีทองแบบนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาจะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมแล้วก็ขอบนี้ก็จะเป็นสี เขาเรียกอะไรนะ เป็นสีโครเมียมอ่ะ อันนี้เป็นสีทองนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะอะคริลิกด้านบนก็ใส่มาให้เรียบร้อยเฉพาะรุ่น เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตแล้วก็มี Wildtrak นะคะที่ใส่เข้ามานะคะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะรังผึ้งนะคะจะเป็นวัสดุสีดำนะคะ แต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ มาอัปเดตให้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ขับรถระยะไกลได้แล้วนะคะ เพราะของเราเป็นพัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปั๊มเบรกของเราก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่พัดลมด้านในนะคะ ลูกค้าอาจจะงงอะไรพัดลมของมึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะผมไว้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ มาด้านล่างเลยค่ะ กล้อง 360 องศาตัวนี้นะคะทำงานควบคู่กับด้านจอด้านในนะคะ มีรอบคันเลยนะคะแสดงจุดอับจุดบอดนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ อย่างเช่นแบบท้ายนะคะ มองจากมุมสูงค่ะรอบคันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดกล้องให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ มาดูด้านล่างค่ะ คันนี้ไม่ได้ใส่เพิ่มเติมอะไรเข้ามาเลยนะคะ มาจากโรงงานเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แค่ใส่ตัว ยางนะคะ BF เข้ามาเท่านั้นเองนะคะ เซ็นเซอร์นะคะมีมาจากโรงงานแล้วนะคะ 4 จุดเลยนะคะ ด้านล่างค่ะห่วงลากจูง 2 ห่วงก็มีมาจากโรงงานเช่นกันนะคะ ใช้บรรทุกใช้ลากจูงได้จริง ๆนะคะ การหินดีดโคลนดีดเป็นวัสดุสีดำด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนะคะกล่องเรดาร์ตรงนี้นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะในตัวแพ็กเกจ 58,000 บาทนะคะ เพิ่มในเรื่องของ lane keeping นะคะ lane centering นะคะ ป้องกันรถออกนอกเลน รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ ช่วยเบรกด้านหน้าและด้านหลังนะคะ blind spot ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ รวมทั้งหมดเซ็นเซอร์มีทั้งหมด 12 จุดเลยทีเดียวนะคะ คุ้มค่าไหม ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกนะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ขยับไปด้านบนนิดนึงก่อนละกันเนาะแวะจอดก่อน ฝากระโปรงนะคะ เป็นทรง Power Dome นะคะ ด้วยตัว Next Gen 2023 หรือว่าตัวอัปเกรดมานะคะ ทรงฝากระโปรงของเขาก็จะมีความใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวฐานล้อขยายออกไปอีก 50 มิลนะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น 255 แล้วทำให้ตัวมิติรถนะคะ ดูใหญ่ดูกว้างดูยาวขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะแล้วตัวมิติรถนะคะอยู่ที่ 5.3 เมตรนะคะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ 1.8 นะคะ สูงจากพื้นอยู่ที่ 1.9 ถ้าเราไม่ได้ยกอะไรใด ๆ เลยนะคะ หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนยางใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.9 ไม่เกิน 2 เมตร เวลาเราเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สบายเลยนะคะ ชิลเลยนะคะ เพราะในห้างก็จำกัดอยู่ที่ประมาณ 2.1 เนาะซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งมาแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเปลี่ยนเข้ามาคือยาง BF นะคะยางเดิมก็จะเป็นขอบ 20 มาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยาง BF นะคะ 275/55 R20 นั่นเองนะคะ แม็กเป็นตัวเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ สีดำแบบนี้ดุดันมากๆเลยนะคะ ช่องล่างนะคะ เป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะคะ เสริมครีบระบายความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ให้ความแม่นยำนะคะ ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเครื่องยนต์นะคะจะเป็น 2.0 ค่ะ210 แรงม้านะคะ จริงๆ ถ้าเดิมๆเราจะเป็น 170 แรงม้าเออนะ ถ้าเป็น bi-turbo ถึงจะเป็น 210 แรงม้าเออนะคะ ไม่แบบเซลล์ก็งงนิดนึงนะคะ น้องข้างๆก็หันมามอง เอ๊ะ มันใช่เหรอพี่ไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็น 170 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ถ้าเทอร์โบคู่นะคะ จะจับคู่มากับเกียร์ 210 แรงม้านะคะ เดี๋ยวดุ้งพาไปชมด้านข้าง bi-turbo ก็จะไม่ก็จะมีโลโก้อยู่ด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบลามิเนต2ชั้นนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะทำงานอัตโนมัตินะคะ กล้อง 360 องศานะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ รับประกัน 5 ปี 150,000 กิโลเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟ LED นะคะ กระจกนะคะ ตกแต่งด้วยเป็นสีดำนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ มือจับนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ขอบประตูก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ราวหลังคาเห็นไหมคะ เขาจะมีความ signature ของเขาคือสีดำค่ะ ตกแต่งแนวสปอร์ตนะคะ ใส่กันสาดเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้ง 4 ประตู ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ 60%รอบคันเลยนะคะ เป็นเซรามิกแท้ๆเลยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ ก็จะมีอะคริลิกนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ จะตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ ฝาถังก่อนนะฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวดีเซลอยู่นั่นเองนะคะ เติม B7 เบอร์ B20 ได้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ signature แบบนี้เลยนะคะ เป็นเอเวอเรสต์นะคะ เห็นไหมคะโลโก้เอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็ มีอะคริลิกสปอร์ตนะคะ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะคะ แล้วก็มีไฟให้นะคะ ไฟเบรกให้นะคะ แล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นกล้องนะคะ ตัวนี้ก็กล้อง 360 องศา กล้องกะระยะจอดนะคะทำงานควบคู่กับด้านในนะคะ ลุงยังไม่ได้ดึงพลาสติกออกให้เลย เดี๋ยวไปพาไปชม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไล่ฝ้านะคะ ที่เป็นเส้นๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 คันนี้ไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมานะคะ จะใส่เสาอากาศเพิ่มมาให้นะคะ เดี๋ยวลุงพาตอนดูตอน 2 ก่อนละกันนะคะ นี่ ตอนที่2นะคะพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ แต่พรมปูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเก็บงานให้นะคะ ตอน2ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ไฟ ambient light มีให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ด้านในนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ หูจับที่จับนะคะแอร์นะคะ วิทยุนะคะ หรือว่าลำโพงนะคะมี6ลูกเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ปรับแอร์ได้นะคะ มีช่องเสียบไฟให้เรียบร้อยนะคะ USB นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ แล้วก็จะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าหน้าจอเป็นอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ใครที่รอคอยนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ นี่หน้าจอนะคะ หลังพวงมาลัยนะคะ ก็ภายในตกแต่งเป็นโทนสปอร์ตนะคะ เบาะนะคะ แอร์แบ็กนะคะไม่ใช่แอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกเลยนะคะ คู่หน้าคู่หลังนะคะ ด้านข้างแล้วก็ตรงหัวเข่านั่นเองนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวขึ้นมาอยู่บนรถนิดนึงนะคะ ขออนุญาตลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ push start จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ขวามือนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็ กดค้างไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆ มาดูจอก่อนเลยนะคะ หน้าจอตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น 10.1 นิ้วนะคะ ยังเป็น 10.1 นิ้วเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ ตรงนี้เป็นแบบ 6 speed เนาะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ แล้วก็จับคู่นะคะนี่นะคะ เป็นฟังก์ชันจะเป็นภาษาไทย
ค้นหารถยนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณและเลือกเมื่อพบ
นี่นะคะเชื่อมต่อ นะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูนะคะ ที่จะเป็นวิทยุนะคะ ลองฟังดูนะคะ สามารถเชื่อมต่อเขาเรียกอะไรนะแผนที่หรือว่า map อะค่ะ ก็คือผ่านจอได้เลยนะคะ รับสายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูพร้อมๆกันได้นะคะ ฟังเพลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็เวลาถึงจังหวะที่แผนที่เขาจะต้องแบบมีเสียงแจ้งเตือนนะคะ เพลงก็จะเบาลงเองนะคะ อัตโนมัติเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี wireless charger ให้ค่ะ เดี๋ยวก่อนขอเปิดไฟนิดนึง นะคะ ลืมเปิด wireless charger จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ รองรับโทรศัพท์ได้หลายรุ่นเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวรุ่นใหม่ๆเนาะ หัวเกียร์นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็น ตัว 6 speed นะคะ อัตโนมัติเหมือนกันนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ พวก option เข้ามาก็โหมดการขับขี่ทั้งหมด 6 โหมดนะคะแอร์ซ้ายขวาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็ขยับมาที่ด้านบนนิดนึงก่อน คือถือไม้ถ่ายเองมันก็จะอลเวงหน่อยนะ กระจกตัดขอบตัดแสงจากรถคันหลังนะคะ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบนะคะ เป็นเสียบกล้องนะคะ หรือว่าเสียบเป็นแบบ USB นั่นแหละเนาะ ส่วนมากก็จะใช้บันทึกกล้องบันทึกภาพค่ะที่จะเสียบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่น แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงคอนโซลหน้าก็จะตกแต่งโทนดำทั้งหมดนะคะ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูนะคะ ก็คล้ายๆกันกับตัวไทเทเนียมนะคะ ก็จะมีที่วางของให้เหมือนกัน แต่การตกแต่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโทนดำ เดี๋ยว อยู่ๆก็จอมืดขึ้นมานะคะ ก็เก็บของได้นะคะ ตรงด้านล่างนี้ก็จะมีที่วางให้อีกนิดนึงนะคะ ขึ้นไหนแล้ว นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะคะ มันมืดเนาะ <laughs> ขนาดถ่ายเองยังบอกว่ามืดเลยนะคะ นี่ก็เก็บของได้นะคะ เบาะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแขนนะคะ เดี๋ยวเปิดขึ้นมา นะคะ แล้วก็นี่จะมีช่องชาร์จไฟให้ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้ก็สำหรับเวลา เปิดเข้ามาเนี่ยค่ะ จะมีรูปกุญแจอยู่ตรงนี้ค่ะแถวๆเนี้ยสามารถ วางนะคะ เวลาแบตหมดอะไรอย่างนี้วางได้ แต่ว่าแนะนำให้ไปทำที่ร้านดีกว่านะคะ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ไม่ลืมถือไว้ อ่ะโอเค พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มันใกล้เกินไปอ่ะ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าคลิปนี้ ก็คือถอดออกหลายอันละ อ่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นนี่นะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ Stop and Go นะคะ Lane Keeping Lane Centering นะคะ สามารถตั้งค่าได้หมดเลย Lane Keeping Lane Centering นะคะ เป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ช่วยให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ส่วนตัว Adaptive Cruise Control จะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายเวลานะคะ เวลาเราขับรถตามรถคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องไม่ต้องแบบว่าห่วงพะวงว่าแตะเบรกแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคันหน้าเบรกเราเบรกนะคะ ถึงจุด หยุดนิ่งเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ ก็สามารถเขาเรียกอะไรนะ แสดงผลนะคะ การใช้งานของรถได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนกิโลไมล์นะคะ หรือว่าลมยางนะคะ หรือว่าข้อมูลการใช้รถทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวFord Pass ที่ลุงจะแนะนำนะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์นี่ค่ะได้มากกว่า 10 เครื่องนะคะนัดหมายเข้าสู่บริการนะคะ เช็คพิกัดรถนะคะ หรือว่า สตาร์ทรถวอร์มเครื่องอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ก็แผงไฟนะคะ เบาะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ หล่อมากๆเลย